สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้องมือนี้เขาจะมาสัมผัสพอพอหลอดครับ ว่ามื้อเช้าเกิดอะไรขึ้นครับ ว่ามื้อเช้าเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อหลอดถึงวิ่งแล้วเตะครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเตะเขาอะล่ะแต่ว่าขาเพิ่นสั่น
ล่มนะ
เออก็เลยอยากสัมภาษณ์เพิ่นว่า มันยังถ้าสัมภาษณ์ผมก็คือว่า นักร้องเนาะร้องร้องอยู่ดีๆครับไม่สมควรเด้เบาเอก ไม่สมควรที่จะดึงมือลงไปจะไปหอมนี่สีนะหัวเขาหัวเขา
จะกลับ
ซักกระเดียมนะเขาเรียกว่า หัวทิ่มนะ แมน อันพอหลอดเพิ่นก็เล่นไปเพิ่นก็
บอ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 
อันเพิ่นยันนั่นล่ะแต่ว่าเขาก็อยู่ในอยู่ในองค์กรเดียวกันกันซอยเดือแน่กันเนาะเพราะว่าเขาอยู่เตยล่าอันบ่ล่ะเช้ามาเราต้องตื่นเด้ แต่ว่าพอหลอดกันถามพอหลอดอยู่มื้อเช้านี่ อาการพ่อเป็นยังไงบ้าง
ถามจังไหนล่ะ
กิ้ว
ไปแล้ว
เออมื้อเช้าพ่อเฮ็ดหยังมื้อเช้าเตะกึบๆอยู่
มันเตะบ่ถึงเนี่ยมันไปก่อน
เออไง
มันไม่ใช่อ่ะ หมอลำหมอลำนี่คือผู้สืบสานวัฒนธรรมผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมเราจะมาจับมือแล้วเอาไปจูบมันไม่ใช่
เออมันสมบูรณ์สมควรเด้นะพ่อเนาะ
บ่ลี ข่อยจับได้มึงลองมึงตัวข่อยลากเขาทั้งในสิ
ไม่ว่าไม่ว่าใครทั้งนั้นเลยว่าพ่ออย่ามาเฮ็ดจังซั่นบ่ถือเงินบ่
บ่ได้ ไม่ได้ คุณจะเป็นเจ้าภาพก็ตามไม่ได้
แม่น ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั่นล่ะผมก็
มาเด้อกี่เขา
โอ้ย มันบทสมมาภาคควรเลย
เบาเอกคุณกินเขาเบาเอกไปซื้อมื้อเช้าไปซื้อโกโก้บ่ มื้อเช้าไปซื้อโกโก้ไหมไปกับนางเอก เขาว่าพระเอกตัวจอยๆผมผมท้องๆได้ไปบ่ ไปซื้อน้ำร้านนั้นไหม
ไปก็ว่าไปในเอก
ไม่ใช่คือลืมลืมตังทอนเขาว่าพระเอกหัวเขาหัวหัวทองทองนั่น ตัวจอยๆ
หัวทองแล้ว พี่เอกมันหัวทองของใครเราตอนนี้ พี่เอกกับพี่บัตรมันยอมหัวทองเราเลย
เออ วันนี้เรา
กินกันแซ่บเนาะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ระยะทาง เขาบอกว่าเท่าไหร่สามร้อยกิโล ไม่ใช่สองร้อยเจ็ดสองสองเจ็ดหรือสองแปด เอกเมื่อกี้รถบัส
<laughs>
แล้วก็พอแล้ววันนั้นก็พอ แล้วใต้ท้องรถ
นั่งเทื่อนเจ้าไหม
ปะโก
นะ
นั่งเทื่อนเจ้าไหม
ไม่หรอก
กับนั่งโลกกับนั่งเทื่อนกันไหม
คนละขั้นได้
แต่ถวยบวงเขาก็ยังเทื่อนกันได้คนมันยังเทื่อนกันบ่ได้
เออจากเส้นนี้ไปอ่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายมันเทื่อนกันบ่ได้
เดี๋ยวนี้เพลงน้องปายกำลังเป็นกระแส แต่ ข้อแก้ไข
ต้องเจอแบบต้องเจอแบบไปกับไอ้ รับไหมน้องไอ้บ้านไปยังไหม
ไออาจารย์ครับ ไอ้บ่เอาบ่เนี่ย
ของผู้ใดครับ
นี่ดิเอาบ่
ของผมอยู่นี่ครับ
บ่แม่นั่นน่ะ
ผมไม่รู้ครับไม่รู้ของใคร
อ๋อไม่รู้ของใครเนาะก็ผมก็ไม่ได้หยิบขึ้นเนาะ
วางไว้นี่นะครับ
แมนเยอะแต่ว่าหนึ่งก็ได้ว่าเฮียเอ้ยอยู่ไหนล่ะของผมอ้าวตายอีกแล้ว
เดี๋ยวมาก็เก็บขึ้นรถรถครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
จบคือมาสาที
เป็นคนขี้เกียจผ่านแล้ว
มันครับ บ่าวเตาดูดนมแต่เช้าเลยครับพี่น้อง
ดูดนม
ครับมันมักดูดนม อ๋อนมสีเขียว
นมสีเขียว ชึบชึบชึบ ยกโลชั่นโลชั่น
ลงลังเธอเข้าแล้วไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนทดลอง ครับผม ก็รอวันนี้ก็ผมครับจะเดินทางครับ เดินทางไปต่อที่บุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวเราจะได้เก็บของเก็บยังเก็บนี่ครับเพราะว่าวันนี้เรามี
คนยองหลายอยู่เพราะว่ากระแส กำลังเป็นกระแสมาก
วันนี้เรามีบ่าวเอกรัตนบุรีไปด้วยครับเพิ่นก็เลยจะกินข้าวกินแล้วมันก็จะนอน
เพิ่นสิไปเล่นบั้งไฟครับกินข้าวกินนอนถ้าหอนงานสิไปเล่นบั้งไฟ
ไปบ่าวเอกบ่ได้กินข้าวมาหามื้อเด้พี่น้องแบบ
เอา บริกินของมาหาเมื่อ
เออ จักเพิ่นไปเฮ็ดหยังมามันหิวข้าวซะตื้อบุพีก็ยังกัดเป็นหน่วยเด้พี่น้อง อ่าพูดน่ะอุ้ยเบิ่งแหน่
โคตรผิดหวัง
อืมสุดยอดเลย
สบายหวานนะ
หวานบ่แต่เราบังอาเต็มเนี่ยเขาตัวได้
หวาน ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะผมจะกินโซ่เลยตั้งห้าเม็ดทีเดียวไหม
ฮะ
เนาะ ลูกกวนใส่กันเลย
ขอโทษที่ล่ะ ขอโทษจะต้นหนึ่ง กินลาบไปพอ
ให้ป้าข้อดีก่อน
เบิ่งอาการมันหิวข้าวแห้งเลยพอมือสั่นเลยเห็นบ่
แต่ที่ตุนเราเนาะ
คนดังบ่ดังเนาะ YouTube มาถ่าย สองสาม คน
เอาเวลาได้กิน
เวลากินข้าว
อันย่ำขึ้นกับบ่ได้
ถ้าเป็นผมนะผมบ่เคี้ยวให้เบิ่งดอกผมกลืนโลด
ไม่ได้กินตัวกินแต่ถั่ว
เอาเวลาได้กินของเอา
ไม่ได้กินตัวกินแต่ถั่วแหม
ลูกนั่งกันเคี่ยวตัวบ่
กินตัวห้องท้องเหรอ
ได้กินอยู่น้ำข่อยคือพ่อถาม
เขามีบักลายบ่กินกินแต่ถั่ว
แกงน้องไม่จนบูดทิมไม่ใช่ได้เทศทิม
น้ำพ่อเนาะ นั่งแค่ทัวร์
อันนี้กินในทั่วปั่นมือตะเภา
ล่ำอยู่นี่ล่ำอยู่นี่กินตัวห้องทอง
แต่แต่แต่บ่าวเอกบ่าวเอกเพิ่นมักอย่างหนึ่งได้พ่อเพิ่นว่าเพิ่นมักว่าการที่เรานั่งรถทัวร์เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือได้พักผ่อนเต็มที่
แม่น
เพิ่นว่า
ได้นอน
รถก็บ่ต้องขับ มีคนขับให้นั่ง YouTube ก็ได้ถ่ายเต็มสูบ
แต่มันไม่สบายตรงนี้แหละ
พอขึ้นรถได้ปุ๊บนี่เสียงอยู่คนเดียวเต็มรถอยู่
เว้าบรรยาย
เริ่มมาแข่งกับอันแล้ว
มากูแล้วห่วงเนี่ยห่วงเงาเงาเนี่ย
ฝากช่องนี่วันนี้
ห่วงห่วงห่วงติดรถบัส
เนี่ยพ่อข่อยนอนสี่เลย ไอ้ นอนนี่เสียพ่อข่อย พ่อหลอด
แกมันนอกเลย
มาอีกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายสัมภาษณ์อยู่ครับ
ก็เดี๋ยวว่า
วันนี้เต้ยลาคุณได้กี่คลิปแล้วครับ คุณเอาแล้ว ก่อนรถจะออกครับ ท่านได้กี่คลิปแล้วครับ
นะครับ
ได้กี่คลิปแล้วครับ
อันนี้คลิปที่สามครับพ่อ
สามแล้ว
ครับ
โอ้หันรับหันนอนดีลูกเอ
น้อนนอนนอนนี่
ยสิวเต็มนาแล้วนี่ลูกเอ้ย
อันนี้เขาจะ ก่อนขึ้นรถแล้วเขาจะนอนแล้ว
โอ้โอ้แม่มาขึ้นรถได้สองคลิปอยู่เลย
นะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอยู่บนรถ
เอาพี่น้อง
ความนอกเริ่มตอนนี่ความนอกมัดมือแล้วความนอก
เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วครับพี่น้องคลิปนี้กับผมยังไร
นอกเขาเหรอ
เนี่ยที่มาไปมาสิมาเอา
ครับ
เบิร์ดอ่ะ
คลิปนี้เอ้ย
โอ้ยนอนนี่ก็ได้ได้อีกเลย
ไงเนี่ย
เอาลมมันพัดเนาะเออเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เขานอนนี่ได้กันเลยเนี่ย
ใจขาดตายพอดี
โอ้ยอย่าบอกว่าฮ้อนอีหลีพ่อเพราะว่ามีคนเคยมานอนแล้ว ตัน
ตาย
ตายเลย
ฮ้อนคัก
เบิ่งกันแล้ว
มีอากาศหายใจอยู่ชีวิต
โอ้
มี
ยินข่าวอยู่ ตอนตะกี้บักแต่มือดำปานนี่
มาแล้วมาแล้ว
มันนอนหนีมันใหม่ปะเนี่ย เอาสู้มือเลยปะเนี่ย